ผมชื่อบอยครับ ขับวินอยู่แถวแถวซอยโรงงานเก่า ช่วงนั้นผมเพิ่งรับคนไปส่งในหมู่บ้านท้ายซอยตอน4 ทุ่ม แล้วก็ขี่กลับคนเดียว พอถึงช่วงโค้งกลางซอย บรรยากาศมันเงียบ ไม่มีรถ ไม่มีไฟ ผมรู้สึกแปลกๆ ตั้งแต่ขี่รถเข้ามา เหมือนมีอะไรจ้องอยู่ในความมืด แล้วมันก็เกิดขึ้นครับ หมาดำตัวใหญ่มาก ใหญ่กว่าสุนัขทั่วไป ตัวเท่ากล่องน้ำแข็งรถกระบะ มันวิ่งออกมาจากข้างทางเงียบๆ แล้ววิ่งไล่ตามหลังผมแบบไม่ออกเสียงเลย ผมหันไปมองแวบเดียว ก็เห็นแววตาของมันแดงก่ำ ผมรีบบิดสุดแรง เสียงเครื่องยนต์ก็ดัง แต่มันก็ตามมาแบบเงียบๆ ไม่มีเสียงเท้า แม้แต่นิดเดียว มันตามผมจนเกือบถึงท้ายซอย แล้วจู่ๆ มันก็หยุด ผมหันไปมองอีกที มันหายไปแล้วครับ มันละลายหายไปกับความมืด วันรุ่งขึ้น ผมเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ลุงวินรุ่นเก่าฟัง เขาบอกว่า เอ็งโชคดีนะ มันแค่วิ่งไล่ แต่ถ้าคืนนั้น เอ็งขับผ่านช้า หรือจอดรถ มันอาจจะไม่ใช่แค่วิ่งตาม เขายังเล่าอีกว่า บ้านไม้ร้างตรงโค้งนั้น เคยเป็นบ้านของคนเล่นของ ทุกคืนวันพระ เขาจะปล่อยของ เฝ้าซอย ถ้าใครเคราะห์ซ้ำกรรมซัด จะโดนของมันสิง และก็เกิดอุบัติเหตุในตอนเช้า ตั้งแต่นั้นมา ผมไม่เคยขี่เข้าไปตอนกลางคืนอีกเลย หลังจากคืนนั้น ผมชื่อแบงค์ครับ ทำงานเป็นรปภ.อยู่ในจังหวัดนนทบุรี ห้างนี้ค่อนข้างใหญ่ มี5ชั้น รวมถึงโรงหนังกับโซนของเล่นเด็กด้านบน งานผมคือเฝ้ารอบดึกช่วง5ทุ่มถึงเช้า โดยปกติผมจะเดินตรวจรอบห้างทุกชั่วโมง เปิดไฟบางดวงไว้ตามจุดสำคัญ เช่น โถงกลาง บันไดเลื่อน และหน้าห้องน้ำ คืนหนึ่ง ผมจำได้แม่น เป็นวันอังคาร ห้างเงียบสนิท ผมกำลังเดินขึ้นไปชั้น3 ตามรอบตรวจ แต่พอถึงโถงกลาง บริเวณชั้น1 ตรงลานกิจกรรม ผมได้ยินเสียงบางอย่าง ตุบ เสียงเหมือนของหนักตกจากที่สูง ผมสะดุ้งเลยครับ รีบส่องไฟฉายมองขึ้นไปบนชั้น5 และตอนนั้นเอง ผมเห็นเงาดำรูปร่างเหมือนคนกำลังลอยตกลงมาจากชั้นบน มันเร็วมากครับ เหมือนพุ่งลงมาทั้งตัว ผมเผลอหลับตาปี๋เพราะตกใจ ผมรู้สึกถึงลมเย็นวูบผ่านหน้าไป พอลืมตาอีกที ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีศพ ไม่มีเศษอะไรตกลงมา พื้นว่างเปล่า ผมกั้นใจเดินไปตรงที่มันตก มองไปรอบๆ ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่รู้ไหมครับ ตอนผมก้มลงไปดูที่พื้นตรงจุดนั้น ผมเห็นรอยเท้าเปียกๆ เหมือนมีคนเพิ่งยืนอยู่ แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ผมไม่กล้าอยู่คนเดียวแล้วครับ รีบวิทยุเรียกเพื่อนรปภ.ที่อยู่ฝั่งท้ายห้างให้มาเดินเป็นเพื่อน พอเล่าให้เขาฟัง เขาเงียบไปนาน แล้วพูดเบาๆ เคยมีผู้หญิงคนหนึ่งพลัดตกมาจากชั้น5 ตายตรงโถงนี่แหละ ตอนนั้นเธอขึ้นไปกับเพื่อน แล้วตกลงมา ไม่รู้อีท่าไหน เธอตกลงมาจากชั้น5 ผมนี่ขนลุกทั้งตัวเลยครับ แล้วรู้ไหม หลังจากวันนั้น ทุกๆวันที่ผมเข้าเวร ผมจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างตกอยู่ตรงนั้น เวลาเดิม 02:15 น.